ทุกคนมี TikTok Channel แล้วก็หลายๆคนก็ทำวิดีโอเป็นของตัวเองแล้วก็มีคนติดตาม
น้อย
<laughs> เยอะแล้วก็ไม่ได้จำกัดอยู่ว่าคนนั้นจะแบบรวยจนมีความรู้สูงหรือต่ำ หรือเป็นแบบสาวโรงงานหรือเป็นหมอเป็นคนรวยพันล้านคือทุกคน มีที่พื้นที่ของตัวเองเพราะ
อืม
เขาได้แสดงออกแล้วมีคนมีปฏิกิริยาโต้ตอบกลับมีปฏิสัมพันธ์กลับ คือทำไปคนชอบคนไม่ชอบคนชอบคนไม่ชอบเขาทำไปคนชอบคนไม่ชอบ มันมีความมั่นใจมากขึ้นอ่ะมันเหมือนกับว่ามีการ community สื่อสาร communication ขึ้นมา
อืม
พี่ว่ามันคล้ายๆกันกับการอ่านหนังสืออ่ะ
แต่มันแค่เป็นสื่อคนละประเภท
ใช่พออ่านหนังสือเนี่ยอ่ะโอเค Takako ก็เริ่มจะเข้ามาในโลกการอ่านแล้วแต่ก็ยังไม่ชัวร์ไม่มั่นใจว่าฉันมาถูกทางไหมนะแต่พอได้เจอเพื่อนที่เขาอ่านหนังสือมาก่อนหรือว่าชอบอ่านหนังสือเหมือนกันอ่ะมันทำได้เป็นการเหมือนกับปฏิสัมพันธ์กัน confirm ซึ่งกันและกันว่าเธออ่านอะไรฉันอ่านอะไรอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นทั้งเล่มเลยนะเพราะว่าหลังๆเขาก็จะมาเจอตัวละครที่ชื่อวาดะเนาะผู้ชาย
ซึ่งเขาก็
ใช่
แลกเปลี่ยนกัน
แลกเปลี่ยนหนังสืออ่านกันใช่ มันเลยทำให้พี่ว่ามันเป็นโมเดลคล้ายกันเพียงแต่ว่า หนังสือมันอาจจะใช้ มันอยู่มานานกว่าแล้วมันอาจจะไม่ตื่นเต้นเท่า
อืม
แพลตฟอร์มที่เป็นวิดีโอ
อืม